นี่คือรถถังจิตรเมืองนนท์ความบูทะลุดุดันในอดีตที่ผ่านมาแต่วันนั้นแพ้แกร่ง สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สีเนี่ยบรรยากาศนะสองสาวหนุ่มนะครับต่างชาติน่ารักจริงย้อนไปดูรถถังจิตรเมืองนนท์ครับเมื่อ9 ปีแล้ววันนั้นรถถังจิตรเมืองนนท์พิกัด114 ปอนด์ชกมวยปูนเสือตัวที่15สายบีนัดแรกครับพบกับยอดเพชร แป๋งกองปราบนักชกจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เจอแม่งัดหงายท้องเลยครับโอ้หนากว่าเยอะเลยครับยอดเพชรรถถังนั้นนักชกจากอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงแดนใต้ครับดูนะครับว่าปัจจุบันนั้นรถถังก็แม่เงินรายได้นี่10 ล้านขึ้นแล้วครับ10 ล้านบาทขึ้นเป็นยอดมวยระดับโลกไปแล้วครับมวยวันเดินต่อยหมัดดีจริงๆนี่แหละครับตอนนั้น114 9 ปีแล้วเดินลุยสายหัวไม่สนแล้วครับเดินทะลุเดินชนอย่างเดียวขวางชนแต่ว่าแม่มีมาถึงยกที่3แล้วโอ้แต่ว่า ความหนาความแน่นของยอดเพชรนั้นหนาเยอะจริงๆครับหมดยกมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สี หมัดลูกนี้ครับนี่ทีเด็ดของเขาเลยครับรถถังจิตรเมืองนนท์ซ้ายขวาตาม โดดบินตีด้วยครับ ต่อยลำตัวโอ้โหแม่กลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับดูเลยครับว่ารถถังเมื่อ9 ปีที่แล้วดูแกเดินอย่างเงี้ยปัจจุบันก็อย่างนี้แหละครับค่าตัวเงินล้านนะครับ10 ล้านขึ้นครอบครัวสบายเลยนี่ครับเป็นตัวอย่างของสังคมน้องๆหนูๆดูเลยครับความขยันมุมานะทรหดอดทนแต่ว่านัดนี้แม้ว่าจะแพ้ทางแต่หลังจากนั้นก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนี่แหละครับเดินลุยหมัดแกดีจริงๆซ้ายหูกระแทกศอกเข้าไปด้วยยอดเพชรแกก็แม่มา3 ยกที่ผ่านมานี่เป็นต่ออยู่เล็กๆเพราะฉะนั้นนะลูกพี่บอกว่าประคองเอาไว้แต่การประคองของยอดเพชรนั้นรถถังแกเดินลุยเดินขู่เดินบี้โดนบทจริงๆถีบแล้วครับถีบแล้วก็จับยกหงายท้องแม่ดำลงไปครับเทลงไปดังโครมเลยเอ้ายังเดินเข้าไปหาครับรถถังหมัดอย่างเดียวแล้วดูการโชว์พลังหมัดครับทั้งขวาทั้งซ้ายแต่หลังๆนี่แม่มีการพัฒนาขึ้นมามีแข้งมีศอกมีทุกอย่างครบเครื่องครับรถถังเป็นที่ติดอกติดใจของนักชกต่างชาติที่อยากจะต่อยเหลือเกินนี่แหละครับเดินบูแล้วก็มีพยักหน้ามีชวนทะเลาะเนี่ยอย่างนี้แหละครับแม่ไปต่อยมวยวันไปต่อยต่างประเทศที่ฝรั่งบอกว่าโอ้โหบางทีกลัวครับโดนขูดโดนบี้โดนบทอย่างนี้เดินแล้วครับไม่ให้คู่ต่อสู้หายจิตหายใจแต่ยอดเพชรแกสวนด้วยศอกอัดด้วยเข่าสวนแล้วก็ถีบเดินลุยแล้วครับจับยกหูยลูกนี้แหมหลังไม่ดีหลังหักไปได้อ้าวดูจะดิ้นให้หลุดดิ้นให้หลุดรถถังจะดิ้นหลุดเดินลุยใส่ต่อยอีกแล้ว ไม่มีหยุดเลยครับหยุดที่เสียงระฆังจริงๆสโลแกนนี้ใช้ได้บัดขวาบัดซ้ายโอ้โหโดนสวนด้วยเข่าแม่ยอดเพชรแกสวนเข่าถีบตั้งการสูงเอาไว้กลัวนะครับกลัวเหมือนกันกลัวหมัดของรถถังเหมือนกันปล้ำตีเนี่ยครับมวยปูนเสือตัวที่15เมื่อ9ปีที่แล้วโดนโยนเข่าอัดเข้าไปสวนกันมาโอ้โหหมัดกับหมัดปะทะกันหมดยกครับหยุดที่เสียงระฆังจริงๆสุดท้ายแล้วชูมือครับให้กับยอดเพชรเป็นฝ่ายชนะแม่แพ้แกร่งจริงๆแกหนาจริงๆครับวันนั้นมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สีครับ รถถังแกลุยครับนี่แหละครับแม่หมัดเป็นชุดเลยครับทั้งลำตัวทั้งขึ้นบนแต่ว่าโดนเหมือนกันครับโดนหน้าหงายจับยกหงายท้องลูกนี้พยักหน้าตามสไตล์ของเขาวันนี้เวลาหมดหมดเวลากับรถถังสวัสดีครับ